จริงๆแล้วการคาดการณ์ อะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจนะในภาวะอย่างนี้เป็นเรื่องยากมากผมก็จะไม่คาดการณ์ในรายละเอียดแต่จะเฝ้าดูปัจจัยสำคัญสำคัญเช่นเรื่องของ ภาวะการท่องเที่ยว เรื่องของเศรษฐกิจโลกเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยซึ่งมันยังคาดการณ์ยากมากครับผมก็จะไม่ค่อยคาดการณ์แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นกังวลก็คือว่า ถ้าเราดูเศรษฐกิจสองปีนี้มันติดลบมา ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่กำไร ของบริษัทโดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บริษัทขนาดใหญ่ กลับเพิ่มขึ้น ซึ่งต้องบอกว่า น่ากังวลเพราะว่าเวลาของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดลบแล้วของคนรวยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันแปลว่ามีคนเดือดร้อนมากนะครับอันนั้นก็คือตัวที่กังวล คือการกระจาย มันยังไม่ดีมาตรการช่วยเหลือเงินที่รัฐบาลใช้กู้เงินไปสองล้านล้านมันดูเหมือนว่ามัน ไปจบที่ ตัว ของคนมั่งมีหมดคือต้องลงไปที่ มาตรการ เยียวยามากขึ้น เพราะมาตรการฟื้นฟูเนี่ย มันจะเป็นอย่างที่ผมว่า มาตรการเยียวยาก็คือ ให้เงินมันไปถึงคนเดือดร้อนจริงๆซึ่งก็มีหลายวิธีนะคนเดือดร้อนไม่ใช่เฉพาะตาสีตาสานะตัวธุรกิจ เอส เอ็ม อี ตัวธุรกิจที่เขาได้รับผลกระทบด้วย เพราะนั้นเป็นต้นเหตุหัวใจเนี่ยเพื่อรักษาการจ้างงานรักษาอะไรเงี้ยครับคือรายละเอียดมันเยอะผมยกตัวอย่างว่า ประเทศไทยเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยว เยอะมากการท่องเที่ยวทั้งโลกเนี่ยก่อนที่จะเกิดวิกฤตเนี่ยมันปีละห้าล้านล้านเหรียญนะ และตอนเมื่อปีที่แล้วมันเหลือหนึ่งในห้าเท่านั้นเอง มันหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรากระทบเยอะเนี่ยไม่ใช่ความผิดใครครับมันเป็นเรื่องของโครงสร้างมันเป็นเรื่องของความโชคร้ายส่วนหนึ่งครับ ซึ่งแต่ถามว่าเราจำเป็นต้องปรับโครงสร้างในมิติไหนบ้าง มันก็เยอะเลยครับ ต้องหดตัวภาครัฐเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอะไรอย่างนี้เป็นต้น พัฒนา ภาคการเงินให้มากขึ้น ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการฟื้นตัวเป็นลักษณะ K-shape ครับ คือข้างบนเนี่ยได้ดีแต่ข้างล่างยังไหลลง การจ้างงานยังลดลงแต่ ถ้าเราดูภาวะเศรษฐกิจโลกมันก็มี นิมิตหมายที่ดีนะ แต่ที่แย่คือคนอื่นเขาฟื้นตัวอย่าง ดีมาก แต่ของเรายัง เรียกว่าฟื้นตัวน้อยมาก ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของโครงสร้าง นะ การบริหารเนี่ย มันก็ มีส่วนเหมือนกันนะ แต่มันก็ยากที่จะระบุลงไปด้วย
ปีหน้าเนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าจะเป็นปีที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นนะครับเพราะว่าเราเริ่มเปิดให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยเนื่องจากว่ามีกระแสในช่วงนี้ที่มีสายพันธุ์ใหม่นะครับของโควิดเนี่ยก็คงต้องประเมินอย่างระมัดระวังนะครับว่าปีหน้าเนี่ยกระแสตรงนี้เนี่ยอาจจะมากระทบต่อการฟื้นตัวหรือไม่นะครับทั้งนี้เนี่ยปัจจัยที่ยังเป็นปัจจัยบวกนะฮะก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนที่ผมก็ได้ติดตามนะว่าเรามีการฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างทั่วถึงมากขึ้นนะครับประกอบกับเรื่องของความเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบอย่างไรและก็มีมาตรการอะไรออกมาที่เราเริ่มคุ้นชินกับมาตรการที่ออกมาเนี่ย จะทำให้ภาคธุรกิจเนี่ย เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นอย่างไรก็ดีนะฮะก็คือว่าพวก disruption พวกนี้มันก็เป็นเรื่องใหม่ๆนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่สูงนะครับเรื่องโควิดเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่คงต้องติดตามต่อนะฮะคือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นต้นทุนในการประกอบธุรกิจโดยปกติเนี่ยเงินเฟ้อมันก็จะมานะครับจากเวลาเศรษฐกิจมันฟื้นแล้วนะครับราคาของก็จะแพงขึ้นแต่ในบางครั้งนะครับเงินเฟ้อมันจะมาในช่วงที่เศรษฐกิจยังฟื้นไม่เต็มที่อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังและติดตามนะครับ ผมเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนเข้าใจและติดตามเสมอ อยากให้เราโฟกัสไม่ใช่แค่เรื่องนี้แต่คงต้องโฟกัสในเรื่องที่มันเป็นระยะยาวมากขึ้นเพราะว่าเรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยมันเป็นเป็น short term problem แต่เรื่องของระยะยาวเนี่ยเราคงต้องนั่งคิดว่าว่าหลังจากที่เรา เริ่มคุ้นชินกับเรื่องโควิดเนี่ยมากขึ้นแล้วเนี่ย โครงสร้างเศรษฐกิจโดยรวมของไทยเนี่ยเราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ท่องเที่ยวจะเป็นเหมือนเดิมไหมเราจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ย สี่สิบล้านเหมือนก่อนโควิดไหมหรือมันจะมาโฟกัสมากขึ้น รูปแบบของการใช้ resource ต่างๆการ ดำเนินธุรกิจเช่นเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีการประชุมละใช่ไหมก็เป็นการประชุมออนไลน์มันจะปรับเปลี่ยนและทำให้เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างไรนะครับผมว่าเรื่องพวกนี้ ระหว่างทางที่เราแก้ปัญหาระยะสั้นระหว่างทางที่เราดูเรื่องของ short term effect ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดเอ่ยเรื่องของ เงินเฟ้อเอ่ยเรื่องของ fund flow เอ่ยก็ตามเนี่ยอยากให้ keep ไอ้เรื่องของ background ในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยที่เป็น long term issue หรือแม้กระทั่งเรื่องเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับ อยู่ในใจด้วยนะครับ
จากความเสี่ยงที่พูดมาหลาย ๆ เรื่องเนี่ยครับถ้าถ้ามองว่าปัจจัยเสี่ยงที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ยครับมันมันคือเรื่องเรื่องอะไร
แน่นอนฮะถ้าเป็น immediate threat นะฮะ threat ปัจจุบันก็คือเรื่องของการระบาดของโควิดเพราะว่าแน่นอนว่าเราเพิ่งเปิด และถ้าเกิดว่าเพิ่งเปิดเราจำเป็นต้องปิดอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็เป็น เรายังไม่ทันหายเลยนะครับ คงต้องต้องต้องดูในส่วนนั้นแต่ปัจจัยที่น่ากังวลที่ผมได้เรียนไว้ longer term เนี่ย โครงสร้างโลกมันเปลี่ยนไปละเราจะแข่งขันในโลกยังไงนะครับเราจะช่วย ภาคส่วนที่เขาอาจจะ ตามยังไม่ทัน ให้เขามีความเหลื่อมล้ำน้อยลงยังไงนะครับอันนี้ก็เป็น short แล้วก็ medium to long term issue นะครับ ถ้าเกิดก่อน ภาวะที่มีสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมฮะเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นขึ้นหลักๆเนี่ยมาจากสองปัจจัย ปัจจัยเรื่องของน้ำมันนะฮะน้ำมันที่เริ่มขึ้นแต่พอมันเกิด Delta variant โอมิครอนใช่ไหมฮะ น้ำมันเริ่มลงละ อีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของ bottleneck ในเรื่องของการนำเข้าส่งออกเรื่องพวกคอนเทนเนอร์นะครับ ก็ ทางทางเราก็คงต้องเตรียมระมัดระวังครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะก็จะเป็น ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะเป็นตัวที่หน่วงรั้ง ในช่วงที่เศรษฐกิจ ฟื้นนะครับ ประเทศไหนจัดการได้ก่อนฟื้นก่อน ก็สามารถมีความแข็งแกร่งทนทานกับเงินเฟ้อที่พุ่งได้แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาฟื้นหมดแล้วแล้วเรายังไม่ฟื้นแต่เราประสบด้วยเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหาเราเนี่ยยากขึ้นอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ถ้ามอง พื้นฐานเนี่ยคิดว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยอัตราการเติบโตน่าจะดีกว่าปีนี้ ปีนี้มันอยู่ที่หนึ่งกว่าบวกลบนะครับ ในขณะที่ ประเทศทั่วโลกหลายประเทศเขาเริ่มฟื้นตัวในปีนี้นะครับ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะ ช้านิดหนึ่งเพราะว่าด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจของเรานะในบางส่วนเนี่ยที่ต้องพึ่งพา การท่องเที่ยวเยอะซึ่งการเดินทางยังไม่ได้แพร่หลายนะฮะหรือว่าการที่กลับมาติดเชื้อค่อนข้างเยอะในปีนี้ของประเทศไทย นะแต่มองไปข้างหน้าปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่า ด้วยการบริหารจัดการด้วยวัคซีนที่มีการแพร่หลายมากขึ้นแล้วเนี่ย ตัวปัญหาอุปสรรคของเรื่องโรคเนี่ยก็จะน่าจะบรรเทาลงนะฮะประกอบกับตัว เศรษฐกิจโลกที่ก็จะฟื้นตัวต่อเนื่องนะฮะมันก็จะดีกับการส่งออกของประเทศเรานะฮะการ ท่องเที่ยวประเทศไทยถ้าเปิดประเทศได้มากขึ้นได้ต่อเนื่องมากขึ้นการท่องเที่ยวก็จะกลับมานะเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผมมองว่าอัตราการเติบโตของประเทศไทยในปีหน้าน่าจะดีกว่าปีนี้ครับความเสี่ยงจริงๆหนีไม่พ้นนะฮะเรื่องเรื่องเรื่องตัวตัวโรค ระบาดโควิดอันนี้นะครับเพราะว่า ก็จะเห็นว่ามันมีการกลายพันธุ์เรื่อยๆนะครับแล้วก็ ประเทศไทยเนี่ยเอาละตอนนี้มีวัคซีนเพียงพอแล้วแต่ว่าการที่จะต้องระดมฉีดให้ทั่วถึงให้ได้มากที่สุดอันนี้ก็เป็นความท้าทายนะเพราะว่าในเรื่องของความเข้าใจของคนที่จะกล้าฉีดไม่กล้าฉีดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็เป็นความท้าทายที่ที่แต่ผมมองถ้ามองในแง่ดีก็เป็นความท้าทายที่น่าจะบริหารจัดการได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะก้าวข้ามผ่านไปได้ครับคิดว่าเป็นเรื่องเดียวนะครับ short term สำหรับปีหน้านะแต่ว่าถ้า สำหรับ ระยะกลางระยะยาวเนี่ยโอ้มันก็อีกหลายเรื่องนะฮะเรื่องเรื่องตัวเทคโนโลยี disruption นะฮะเรื่องที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องหา S curve ใหม่ๆเข้ามาให้กับประเทศนะจากฐานเศรษฐกิจเดิมนะเราจะโตด้วยฐานเศรษฐกิจเดิมระบบ ธุรกิจเดิมเนี่ยคงจะลำบากเพราะนั้น ต้องนำเข้าตัวเทคโนโลยีใหม่ๆต้องพัฒนาด้วยตนเองในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะต้องสร้างอุตสาหกรรมแพลตฟอร์มใหม่ๆขึ้นมาเพื่อสร้าง New S Curve ให้กับประเทศอันนั้นก็คือความท้าทายของประเทศนะฮะในระยะกลางและยาวที่ต้องทำกัน
ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเราวันนี้ ถ้าประชาคมโลกเนี่ยเขามองเราเนี่ยเขามองว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่บ๊วยๆเลยในการที่เราจะ recover นะฮะเพราะว่าเอ่อ engine ของเราเนี่ยหลายๆตัวมันดับนะ engine หลักของเราก็คือท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีเรื่องเอ่อ consumption นะครับ internal consumption แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ export นะครับตอนนี้ engine หลักๆของเรามันเหลือตัวเดียว ก็คือ export พอที่จะพอเดินไปได้นะครับประกอบกับผมคิดว่าวันนี้นโยบายที่ออกมาอย่างชัดเจนในการที่ว่าเราจะ recover ยังไงเนี่ยผมว่าเรายังไม่ได้มีตรงนี้ที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมค่อนข้างห่วงนะครับถ้าเราไม่ได้ขยับตัวให้เร็วนะฮะแล้วก็เงินที่เรามีอยู่เนี่ยทุกวันนี้ จี ดี พี เนี่ยไอตัว debt ต่อ จี ดี พี เราก็ไปแตะเพดานซึ่งเราก็เพิ่งไปขยายไปเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถนำเงินนี้มาใช้ในการ reform หรือ transform industry ของเราให้เป็นประโยชน์นะครับเราไปแก้ปัญหา short term เราไม่ได้มอง medium term หรือ long term เนี่ย ผมคิดว่าในระยะยาวเราเหนื่อยครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ย ขึ้นอยู่กับนโยบายจริงๆนะครับก็หวังว่ารัฐบาลจะมีนโยบายอะไรดีๆออกมาแล้วก็มากระตุ้นใน sector ที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องบรรเทาความเดือดร้อนของโดยเฉพาะคนที่เป็นระดับล่างนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย ปัญหาหลักไม่ได้มาจากระดับบนละนะครับไม่เหมือนตอนต้มยำกุ้งซึ่งคนที่เดือดร้อนคือคือระดับบนนะครับแต่ครั้งนี้คนที่เดือดร้อนคือระดับล่างระดับที่เขากินเขาหาเช้ากินค่ำนะครับถ้าเราไม่มีอะไรสิ่งที่ออกมาที่เป็นรูปธรรมเนี่ย คือเราจะไม่ตายด้วยโควิดเราจะตายด้ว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 ยเศรษฐกิจที่เรามันไปไม่ได้เนี่ยฮะผมคิดว่ายุทธศาสตร์ต้องชัดนะครับว่าเราจะไปทางไหนนะครับประเทศไทยเราจะเดินไปยังไงนะครับอุตสาหกรรมอะไรที่เราคิดว่าเราจะต้องทำนะครับแล้วก็ต้องลงในรายละเอียดนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรา ยุทธศาสตร์ของชาตินะครับ vision ที่เรามีเนี่ยดีมากนะฮะไม่ใช่บอกว่าไม่ดีนะบางคนก็ไปบอกว่ายุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีมันจะ work เหรอผมว่าจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ตั้ง goal พวกนี้ไม่ตั้ง vision พวกนี้เราก็จะจับต้องอะไรไม่ได้เลย มันเหลือที่ how กับ when นะครับ เราจะไปที่ไหนเรารู้ละ vision เรามีละแต่ how แล้วก็ when ที่เราจะทำเนี่ยเราไม่ได้ทำ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามาโฟกัสไอ้หมุดต่างๆที่รัฐบาลไปวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยโดยสภาพัฒน์เนี่ยผมคิดว่ามัน make sense อะ ทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรมนะครับแล้วจับต้องได้แล้วเราใส่ โอ เค อาร์ นะครับเหมือนที่บริษัทประเทศบริษัทที่เป็นบริษัทเอกชนเขาทำกันก็คือเราต้องมี Key Objective ที่ชัดเจนนะครับระยะเวลาที่ชัดเจนแล้วผมคิดว่าเราแก้ได้อันแรกก่อนเลยก็คือว่าเศรษฐกิจเราไม่โตปั๊บเนี่ยผมว่าปัญหาระดับรากหญ้าเนี่ย มันก็จะนำไปสู่เศรษฐกิจอันนี้จะนำไปสู่ปัญหาสังคมนะครับและปัญหาสังคมตัวนี้มันก็จะไปลิงก์กับการเมือง ถูกไหมฮะซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยปัญหามันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าเราจะถอยกลับมาเนี่ยปัญหาของเศรษฐกิจสังคมมันมาจากไหนมันมาจาก เรื่อง pandemic ก็คือเรื่องโควิด สิบเก้า ก่อนงั้นเราต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้นะครับอย่าหวังน้ำบ่อหน้าอย่าหวังว่า ต่างชาติจะวิ่งมาหาเราเราต้องพยายามยืนด้วยตัวของเราเองก่อน รายได้หลักของเราที่มาจากการท่องเที่ยวคือมาจากประเทศจีนแน่นอนปีหน้าเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนไม่มาแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย engine ตัวนี้ยังดับอยู่เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับแล้ว แทนที่จะเรานั่งรอเวลาว่าคลื่นลูกใหม่ลมมันจะพัดมาใหม่เนี่ย เรามาเอาเวลาเนี่ยมา ปรับปรุงบ้านไหมทำความสะอาดบ้านไหมจัดให้มันถูกต้องถูกที่ถูกทางไหมนะครับอุตสาหกรรมเราควรจะเป็นยังไงการท่องเที่ยวเราจะเป็นศูนย์เหรียญเหมือนเดิมหรือเราจะไปจับตลาดที่เป็น Green Eco Eco Tourism การเราจะเป็น Eco Tourism ได้เนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างแล้วเราจะไปช่วยผู้ประกอบการในปัจจุบันเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับเราต้องลง detail แต่ละอันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่ารักทุกประเทศเนี่ยเขารักเรานะครับเขาพร้อมจะมาอยู่แล้วแต่ด้วย สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะครับโลกที่เขามีการพูดถึงเรื่อง คอป ยี่สิบหก Climate Action ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราได้มีการปรับตัวเข้าไปสู่ในโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอุตสาหกรรมต่างๆที่เรามีอยู่ วันนี้ Engine ยังดีนะครับแต่ว่าเวลาก็สั้นลงเพราะว่า ทุกประเทศเนี่ยจะเริ่มเอาเรื่องคาร์บอนนะครับ emission มาเป็นเป็นเอ่อเป็นการกีดกันทางการค้านะครับของโลกเราขึ้นมาเราทำหรือยังพลังงานเราเตรียมตัวไหม infrastructure เราทำหรือเปล่า เราเราเรายังถือว่าเป็นประเทศที่ยังมี debt to จี ดี พี ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังมีศักยภาพในการ reinvest ของเรานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะ reinvest ถูกหรือเปล่านะครับ แก้ปัญหาระยะสั้นนะครับ เศรษฐกิจนะครับ สังคมนะครับ แล้วก็การเมืองก็หวังว่าถ้าเราเดินไปทางนี้ได้ แล้วเรามีการลงทุนในระยะสั้นให้เป็นระยะกลางระยะยาวได้ ผมว่าเราก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่เขาคาดการณ์ว่าเราจะเป็นบ๊วยๆของโลกนะครับ
ผมว่าปีหน้าเป็นปีแห่งความท้าทายนะครับ เพราะว่า เราเองเราก็เพิ่ง หลุดมาจากวิกฤตโควิดนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดถามผมก่อนหน้านี้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมอาจจะบอกว่าก็น่าจะเป็นปีที่ดีขึ้นมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าฐานที่เรามามันต่ำเหลือเกิน อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าโควิดในช่วงเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันกดเศรษฐกิจค่อนข้างจะเยอะ นะครับ แต่ว่า เมื่อสองสามวันก่อนก็มีข่าวว่ามี สายพันธุ์ใหม่เข้ามา ซึ่งอันตราย นะครับทำให้หวาดวิตกกันทั่วโลก เพราะฉะนั้นเรื่องของการท่องเที่ยวนี่ก็ยังต้องเฝ้าระมัดระวัง ซึ่งการท่องเที่ยวก็เป็นก็เป็นก็เป็นปัจจัยสำคัญ ปัจจัยหนึ่งใน ในองค์ประกอบของเศรษฐกิจไทยทั้งหมดนะครับ แต่ผมว่าด้วยด้วยที่ผ่านมาเนี่ยเราเองเนี่ยเราเราฐานมันมาต่ำเหลือเกิน แล้วก็เรื่องของการ ที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของทางของทางภาครัฐบาล นะครับ แล้วเราก็โชคดีที่ภาคเอกชนของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งสูงนะครับ ก็จะมีการลงทุนกันเองภายในประเทศเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะครับ องค์ประกอบอีกอันหนึ่งซึ่งอาจจะไม่มีคนคิดถึงก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง ซึ่งก็จะมาภายในประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ เดือนข้างหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็มี incentive พิเศษที่จะต้องที่จะต้อง make sure ว่าประชาชนอยู่ดีกินดีนะครับ เรื่องปากท้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะครับ แล้วเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังแน่นอนครับ สายพันธุ์ใหม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มองข้ามถึงสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์เก่าเองเราก็ต้องไม่ประมาท เพราะว่าคลัสเตอร์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมาจากช่วงที่จะมีการฉลองเฉลิมฉลองปีใหม่เนี่ยก็เป็นอะไรที่ควรจะต้องเฝ้าระมัดระวัง แต่สำหรับสำหรับนักธุรกิจเองเนี่ย ผมว่าเรื่องที่เราค่อนข้างเป็นห่วงมากๆก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือน ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ที่ที่จะ limit เรื่องของกำลังซื้อของเรา ผมว่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ อันนี้ทุกคนก็พูดกันอยู่ นะครับ เรื่องของการลดรายจ่ายของ ของประชาชนก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ แต่ผมว่า เรื่องอันนึงเนี่ยซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีคนพูดเยอะ ก็คือเรื่องของ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเวทีพูดที่นี่ก็คือเรื่องของ K-shape Recovery คือคนรวยรวยขึ้นคนจนจนลงเยอะเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ามาตรการต่างๆที่เราคำนึงถึงที่จะทำให้ช่องว่างระหว่าง K-shape เนี่ยมันแคบลงมาเนี่ย ผมเชื่อว่ารัฐบาลเองก็ตระหนักดีถึงเรื่องนี้ นะครับเอกชนเองก็ตระหนักดี ผมถือเป็นหน้าที่ของเอกชนทุกรายโดยเฉพาะยิ่งรายใหญ่รายที่ยังไปไหวเนี่ยก็ต้องช่วยพยุงรายเล็กที่ต้องทำต่อไป นะครับมาตรการของรัฐก็ต้องออกมาช่วยกระตุ้นเพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้ คนที่อ่อนแอเนี่ยกลับขึ้นมาแข็งแรงได้ นะครับรวมไปถึงมาตรการภาษี ซึ่งผมมีความหวัง แต่ก็ยังขาดความชัดเจน นะครับว่าจะมีการเก็บภาษีเรื่องของเช่นภาษีคนรวยภาษีมรดกภาษีความมั่งคั่งเหล่านี้เนี่ย ผมถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะภาษีเนี่ยเป็นเป็นเป็น มาตรการทางด้านการเงินซึ่งนำมาซึ่งความเท่าเทียม ในสังคม นะครับระหว่างที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่จะช่วยรายเล็กรายเล็กมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะการทางด้านภาษีเนี่ยที่กำลังจะทยอยออกมาซึ่งหวังว่านะครับ สิ่งที่ผมอยากเห็นรัฐบาลทำอย่างมากคือวันนี้เนี่ยผมให้ keyword สองอัน คือ ความหวัง และก็แรงบันดาลใจ นะครับคนเราเนี่ยมาตรการทั้งหลายที่จะออกมาเนี่ยมันไม่ได้เห็นผลภายในเวลาเดือนสองเดือน อาจจะ take เป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปีก็ได้ เป็นหน้าที่รัฐบาล ที่ต้องให้ความหวัง และแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้ นะครับเพื่อผ่าฟันวิกฤตอันนี้ไปได้ นะครับความหวังเนี่ยความหวังแรงบันดาลใจทางด้านไหนการศึกษาที่เท่าเทียม การเข้าถึงระบบ สุขภาพ ที่เท่าเทียมและมีประสิทธิภาพ นะครับเราเองเราก็เห็นอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหา นะครับเอาละมันผ่านไปแล้วแต่ว่ามันไม่มันยังไม่สายเกินไปที่เราจะเตรียมตัวสำหรับการที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าถ้าเกิดทุกคนมีความหวัง ถ้าทุกคนมีแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กันไปผมเชื่อว่าประเทศเราไปได้ผมว่าหนี้ครัวเรือนกับเรื่องกับเรื่องเนี่ยที่ที่เพิ่งผ่านมา สองสาม วันเนี่ยก็คือเรื่องของสแตรนใหม่ของไวรัสตัวนี้ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับอันนี้อันนี้ก็ต้องเฝ้าเฝ้าหน้าจับตามองไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเรื่องที่ปัญหาสำคัญอีกอย่างนึงคือเรื่องของ การเมือง และสังคม ซึ่งซึ่งน่าจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างจริงจัง เพื่อลดช่องว่างของความเข้าใจผิดอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเป็นภาคธุรกิจที่ที่ดูง่ายมากนะครับเป็นภาคธุรกิจที่ ลิงก์ไปค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับ จี ดี พี ของประเทศ ถ้า จี ดี พี โตเราก็โต นะครับส่วนมากเราจะไม่โตเกินกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าของ จี ดี พี หรอกถ้าเกิด จี ดี พี โต ห้า เราก็โตประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณแถวแถวๆนี้แหละครับกำลังซื้อจริงๆแล้วจะไม่ได้กลับมาเยอะขนาดนั้นนะครับจากต่างประเทศก็ยังไม่เข้ามา เพราะคนจะซื้อของเนี่ยมูลค่า สามล้าน ห้าล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้านเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาต้องเข้ามาดูก่อน ใช่ไหมการเข้ามาก็ยังลำบาก ประเทศจีนก็ยังค่อนข้างจะปิดประเทศ นะครับลูกค้ารายใหญ่ที่จะเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยเนี่ยคือจีนกับฮ่องกง ฮ่องกงเองกลับเข้ามาที่นี่กลับไปต้องควอรันทีนสามอาทิตย์
ครับ
ซึ่งถือว่าสูงมาก ปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของ แอล ที วี เนี่ยผมว่าก็เป็นก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ ที่ทางที่ทางแบงก์ชาติได้มีการผ่อนปรนออกไป แต่ว่าสิ่งที่ต้องแก้มากกว่านั้นก็คือ หนี้ครัวเรือนที่สูง นะครับเราเองเราก็เรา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 ก็เห็นใจนะครับไม่ไม่ใช่อยู่ดีจะไป ยกเลิกเรื่องมาตรการ แอล ที วี แล้วก็แล้วก็ทำให้คนก่อหนี้ขึ้นมาโดยโดยที่โดยที่มันสูงเกินกว่าความจำเป็น อันนี้ผมว่าก็ก็เห็นด้วยนะครับว่าก็ก็ดูกันไปปีต่อปี นะครับแต่ผมว่าองค์รวมของเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับเรื่องของการให้ความหวังเรื่องของการให้แรงบันดาลใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเพราะวันนี้หลายๆคนเนี่ยหมดกำลังใจ หมดกำลังใจก็หมดแรงคิดหมดแรงคิดก็หมดแรงทำ หมดแรงทำเงินในกระเป๋าก็ไม่มีเงินในกระเป๋าไม่มีก็ไม่มาซื้อบ้านผม ผมว่าผมว่าเป็นอะไรที่ที่ ที่ต้องเป็นแรงบันดาลใจที่ต้องจับต้องได้ ผมอยากเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวม นะครับไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้พึ่งเฉพาะเจาะจงไปที่ภาคอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียว นะครับเพราะลูกค้าของผมเองเนี่ย ก็จริงๆแล้วมีทุก ฐานรายได้นะครับไม่ว่าเกษตรกรก็ตามที มาตรการการพยุงราคาสินค้า เกษตรก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า เกษตรกรก็ยังเป็นก็ยังเป็นภาคส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเราอยู่ รัฐบาลต้องดูแลตรงนี้ให้ดีๆนะครับ